สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เขาผ่อนกับพิ๊ผานสายเขียวนะครับ มื้อนี้เขาจะมากิน แกงเห็ด ใส่กับ บักบวบบ้านเฮาแกงเห็ดใส่กับบักบวบบ้านเฮาแล้วพ่อแม่พี่น้องมา โอ้ฮ้อนๆเลยพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหัวกะแล้วนี่ ก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้นะครับพิ๊ผานสายเขียว Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้กันพ่อแม่พี่น้อง มาครับกินกัน โอ้ สุดยอดเลยใส่ครับนางยานางจังหน่อย โอ้แซ่บพ่อแม่พี่น้องมากินกัน โอ้คักมันนี่ โอ้แกงเห็ด อยู่บ้านเฮาก็สุดยอดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ ใส่ก็บวบบักบวบบ้านเฮาก็จังซี่แหละพ่อแม่พี่น้อง มาทานเลยล่ะอยากบอกอยู่ มาลองมึงจะคำกันพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมนะครับมา ไปหามาเฮ็ดกินเบิ่งแซ่บใส่กับผักบุ้งน้ำจังนะ เนี่ย ตัวเขาหน่อยมือ มาพ่อแม่น้องจิ้มกัน แกงเห็ดขอนขาว แล้วก็บวบ มันไม่ใครหมดแดงนี่คักพ่อแม่พี่น้อง โอ้กักพ่อแม่พี่น้องรสชาติ บ่ คักเลยเหรอพ่อแม่พี่น้อง โอ้ <coughs> โอ้แซ่บเลยล่ะ ใส่ผักบุ้ง โอ้ อยากบอกอยู่พ่อแม่พี่น้องมาตรฐานนี่แหละ กินง่ายๆพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ คิดอยาก รู้สึกดอกมื้อนี้ โอ้บ่ได้กินโดนแล้วเด้แต่สมัยอยู่บ้านมื้อนี้ น้ำขุ่นๆเลยน้ำจากน้ำบ้านเฮาเนี่ย มือคุยก็ <laughs> กินผู้เดียวหรอกพ่อแม่พี่น้อง หอนๆเลย มาเลยครับเด้อมากินข้าวกัน โอ้ เอาห่อนคอเลยพ่อแม่พี่น้อง แซ่บ หอมกลิ่นปลาแดก ปลาร้า บ้านเฮานี่ล่ะ ความแพงพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดแล้วใหม่ๆเลย อยู่กับหมอก็เหลือหลายอยู่พ่อแม่น้อง วันนี้เอากินซ้ำนี้แล้วกัน หอมหอมปลาแดกหอมผักอีตู แมงลักแมงลัก คักเลยอ่ะพ่อแม่พี่น้องแซ่บ มีแมงเหลี่ยมแมงหยางใส่น้ำนี่ฮะ คักเลยอ่ะ แซ่บ แซ่บคักมาเนี่ย อาหารพื้นบ้านอีสาน ใส่กับตำบักหุ่งแรงหน่อยก็อู้ ได้อยู่โอเคเลย โอ้ออกฮ้อนเลย ฮ้อนกินร้อนๆเนาะสดร้อนๆพ่อแม่พี่น้อง สดร้อนๆ แซ่บๆเหมือนกัน ใส่ผักบุ้งหน่อย สุดยอด พ่อแม่พี่น้อง แกงเห็ด ขอนขาว ใส่กับบวบ คักพ่อแม่พี่น้อง ยังไงล่ะบัดนี้ อยากบอกอยู่พ่อแม่พี่น้องมาทานนั่นล่ะ กินสิแล้วก็คิดฮอดบ้าน อาหารพื้นบ้านอีสานเนาะ แซ่บ ซื้อบวบมาหลายหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ใส่3หน่วยเต็มหม้อเลย ผักบุ้งก็หวาน ผักบุ้งก็หวานหวาน แซ่บเลยอ่ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย สุดยอด โอ้ แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง ไปกินมาโดนแล้วตั้งแต่สมัยอยู่บ้านเนาะ กลับบ้านไปก็ได้กินอยู่พอได้กินอยู่ แกงเห็ด เห็ดละโงกเห็ดหยังไปด้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็ดละโงก เห็ดข่าเห็ดหยังแบบใส่ลงไปโอ้ สุดยอดเลยเนาะ มันก็สุดยอดเลยเนาะ มีเห็ดนี่ก็กินเห็ดนี่ก็เห็ดขอนขาวก็แซ่บคือกัน ครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้ สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง โอ้อิ่มเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ซดน้ำหลายๆจนอิ่ม เต็มเลยว่าซดน้ำเต็มซามเบิดเลย ผักบุ้งก็แซ่บคือกันอยู่ แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืม ไปหาซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งพ่อแม่พี่น้อง โอ้สุดยอดอยู่เลย มันอยู่บ้านก็ฝนตกลิ้นๆจักหน่อยเนาะแกงเห็ดตำบักหุ่งไปอย่างนี้เนาะ ลวกผักลวกหยังก็โอ้ มีความสุขหลายยอดเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนกินบ่หลายมื้อนี้ โอ้ นอนหัวก็ตื่น เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้นำเด้อ พ่อแม่พี่น้อง อยากบอกอยู่มาตรฐานเลยนะพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมพิ๊ผานสายเขียว Channel